รสวรรค์สปอร์ตรุ่นที่2ตุลธร ภูปายสวิมรุ่นที่3พัชรพล พยาพิชัยรุ่นที่4ภูมิจักรตากสวิมมิ่งรุ่นที่5ภูมิพัฒน์ตากสวิมมิ่งรุ่นที่6พัฒนัยพดุงราช
หนัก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 โอ้ย หนักหนักเด้อ หนักหนักเด้อ หนัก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 เด้อ
โอน
โอ้ย หนัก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 
ไปเร็วโอนแล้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 วเร็วเร็วโอนแล้วเร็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 วโอนแล้วเร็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 วโอนแล้วเร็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 ว
ความร่วม